เขาเรียกว่าความคนไม่ฉลาดในชาตินี้มาจากความฉลาดในชาติที่แล้ว ฉลาดจนไม่สามารถที่จะสร้างบุญกุศลได้ในชาตินี้ก็เลยเกิดมาแบบอาภัพ ไม่มีปัญญา กลายมาเป็นคนที่ตกทุกข์ได้ยากลำบากลำบน แล้วก็ ไม่มีเส้นทางชีวิตที่ดี หากิน เก็บของเก่าอยู่ข้างถนนหนทางใส่เสื้อผ้าสกปรก แล้วก็เป็นที่ ล่อสายตาของคนที่มากในบุญบารมี
ผมฟังแล้วเหมือน ตัวอย่างพระอาจารย์ได้ไหมครับ
อ่า
ที่พระอาจารย์บอกทำนา เก็บ
อ่า
ปูเก็บอะไร
อ่า
แล้วแล้วอยู่ดีๆวันดีคืนดีก็ เป็นแบบนี้
เออมันเป็นอย่างที่ ไอ้นั่นเขาเรียกว่าไอ้นี้มันก็เป็นความ เขาเรียกว่า ความฉลาดกลายมาเป็นความที่ว่าไม่ฉลาดแต่ว่าละอาภาภัพนั่นมาจากความ ในชาติที่แล้วเนี่ยเขาไม่ได้สร้างบุญบารมี เขาไม่เสียเวลา แล้วเขาไม่หัวซากับสิ่งเหล่านี้เขาบอกว่ามันไร้สาระ พอแต่คำพูดบางอย่าง ถูกแปลออกไปจับต้องได้ทวยเทพเทวดาเขาก็เลย ตั้งข้อรังเกียจ ไม่ให้เข้าไปสู่โลกของความสุข กลายมาเป็นบุคคลผู้ทุกขตา จนมันมีอยู่บางคำที่เขาพูดว่าเออ ทำไมอ่ะ ทำไมฟ้าดินเนี่ยส่งเสริมแต่คนรวยให้รวยยิ่งยิ่งขึ้น ไอ้คนจนนี่ปิดประตูทุกทาง ปิดแม้แต่กระทั่ง บ้านข้าเนี่ยแทบจะไม่มีทางเดิน ไอ้คนที่มันจะได้ปัจจัยเงินทองคนที่ว่า มันจะพอ ขายที่ให้บ้านจัดสรรแทนที่มันจะมาช่วย มามายกสงขายพร้อมกันมันดันขายเอาเงินก่อนแล้วมันก็ดี เป็นเหตุทำให้พวกเศรษฐีมีเงินเนี่ย เขาก็เลยสร้างบ้านจัดสรรนี่อ้อมหมดก็เลยทำให้บ้านหลังเนี้ย มีรูอยู่เล็กๆเนี่ย แล้วก็มีสังกะสีเพิงเก่าๆมันเป็นเพราะอะไร ทีนี้ พอพูดอย่างนี้ขึ้นมาตั้งโจทย์อย่างนี้ขึ้นมาปั๊บเขาก็เล่าอดีตชาติ เขาก็เล่าอดีตชาติว่าก่อนนี้เนี่ยชายคนนี้เนี่ย เป็นคนที่เขาเรียกว่าเป็นเจ้าบ้านก็คือเป็นกำนัน ออกเงินกู้ จนยึดที่ไร่ที่นาน่ะมากมาย มีหนำซ้ำยังเปลี่ยนโฉนดที่ดินเปลี่ยนตัวเลขอย่างนั้นอย่างนี้ ทำให้มีสินทรัพย์อย่างมากมาย แล้วก็วางอำนาจวาสนาบาตรใหญ่ทำให้คนนั้นเนี่ยขยาด ไม่กล้าจะฟ้องร้อง แล้วก็อยู่ๆมีอยู่วันหนึ่ง ชาวบ้านดีเนี่ย ไม่สามารถจะพึ่งพาอาศัยใครได้ ก็เลยไปเจรจากับเจ้าอาวาสบอกว่าให้เจ้าอาวาสไม่ช่วยปรามหน่อย วันนี้คืนนี้พอเจ้าอาวาสนั้นเนี่ย มาพูดขอร้องให้กำนัน บอกว่าเห็นแก่ลูกบ้านด้วยกันเถอะ โยมกำนันก็ใหญ่แล้ว ก็เท่าเขาว่าเป็นตาเจ้าบ้านก็ว่า ไอ้เรื่องอะไรที่ว่ามันเกินเลยไป ก็ให้ถือว่าผ่อนผันเข้าไป ไอ้คำว่าดอกบางอย่างมันไม่ถึง แต่อย่าเอาดอกมันมารวบเป็นต้นเพื่อหวังว่าจะริบทรัพย์อย่างนั้นอย่างนี้ ทำอะไรก็แล้วแต่ คือถ้าซื่อสัตย์แล้วทุกคนก็ไม่เดือดร้อนหรอกอย่างนี้ พอแต่กำนันเนี่ย เขาพูดออกมาให้ฟังว่าแรกๆตอนไม่เป็นกำนันนี้พระสอนได้ แต่พอแต่ใส่หัวโขนนามีเงินมีทองแล้วพระสอนไม่ได้ก็โอหังขึ้นมา บอกว่าท่าน ผมไม่ได้โกงเขานะ ไอ้ที่เขามาบอกว่าผมโกงผมไม่ได้ไปบอกเขามากู้เงินผมนะเขามาหาเงินผมเองถึงบ้าน แล้วเมื่อเขาเสีย เสียสิทธิ์ในการ ในในในที่ของเขามันก็โทษผมไม่ได้นะเพราะในสัญญาเขียนเอาไว้อย่างนั้นทุกอย่าง ถ้าจะให้ ถ้าเจ้าว่า จะมาเป็นหอกันชนให้พวกเขานี่เนี่ย ถ้าลำพังเราสองคนคุยกันได้ แต่ถ้าจะเอาคนทั้งหมู่บ้านเนี่ยมาบีบบังคับให้ผมยอมจำนนเนี่ยผมไม่ยอมหรอกนะ ผมก็ถือว่าผมก็ได้ไปเบียดอะไรไปเบียดเบียนวัด ผมก็ไม่ได้ไปเบียดเบียนชาวบ้าน แต่ชาวบ้านเนี่ยเวลามีทุกข์เขามาหาผมเอง เขาก็ให้ผมนี่ขยันขยอปล่อยเงินให้เขา ผมก็เคยถามเขาคำหนึ่งว่า จะเอาเงินไปเนี่ยมีปัญญาส่งไหมเขาก็บอกว่ามีปัญญาส่ง ขอให้แต่ว่าท่านเศรษฐีเนี่ยให้ท่านกำนันเนี่ยปล่อยให้เถอะ พอแต่ผมปล่อยไปแล้วปรากฏขึ้นมาว่าลูกไม่ส่งต้องตามฤดูกาล ผมจำเป็นอย่างยิ่งที่ผมก็จะต้องคิดดอกเต็มเพราะผมก็ไปกู้เงินเขามา มาปล่อยดอกอีก แล้วเรื่องเหล่านี้นะท่านจะมาโทษผมไม่ได้นะ <coughs> อย่าไปเอาคำว่า ผู้ทรงศีลเนี่ยมาบังคับผมเลยเพราะว่า ถามดูที่มีใครในบ้างที่ไม่เป็นหนี้ผม ก็เป็นหนี้ผมทุกคน ถ้าไม่เป็นหนี้ผมเนี่ยผมจะไปบีบบังคับเขายังไงก็ยังจะเป็นหนี้ผมจะเป็นยิ่งที่ผมจะต้องบีบบังคับเขา ในที่สุดเจ้าวาดก็ไม่สามารถจะพูดได้ใช่ไหมล่ะ กลับไปเลย พอกลับไปกลับมากำนันคนนี้ก็ เฮ้ยเจ้าวาดคนนี้นี่ รู้สึกว่าจะฉลาดมากกว่าเก่าซะแล้วแหละ ไป พวกมึง วางแผนหน่อยสิ ไปหาไอ้ที่ว่าผู้หญิงรอดเงินหน่อย เดี๋ยวก็ทับตัวไปเป็นโยมอุปถาก วันนี้คนนี้ก็ให้เข้าไปหาเลยเดี๋ยวพวกเราก็จะได้ ไปแจ้งตำรวจมา ให้ทำคือทำไงก็ได้ให้พระซึกให้ได้ถ้าไม่ซึกให้หนีไปอยู่ที่อื่น ต่อจากนั้นใครมีลูกมีหลานก็ ให้มาบวช หรือไม่ใครมีคนรู้จักก็ไปติดต่อเอามาแล้วก็มาเป็นเจ้าอาวาสคอยดูแลต่อ ความคิดของกำนันก็เลยปรากฏขึ้นต่อจากนั้นวิบากกรรมก็เริ่มโคจรลงมา ไอ้คำว่าฉลาดแล้วก็มาเป็นผู้ไม่ฉลาด ไอ้คำว่าความไม่ฉลาดแต่ทำไมฟ้าดินจะปิดกั้น ไม่ให้มีแม้แต่สติปัญญาล่อสายตาสำหรับคนผู้มากด้วยบุญบารมีทั้งหลาย น้ำท่าก็เข้าไม่ถึง ลุง น้ำมันท่วมเด้อ ผมไม่สามารถที่จะเอาของไปช่วยลุงได้หรอกบ้านลุงมันแคบเนี่ยโอ้โหน้ำทำเป็นตัวเลยผมไม่อยากลงไปหรอก เพราะว่ามันมีแต่สางหนูแต่เพิ่นลงไปผมก็ตายแหละไม่เอาไม่เอา จ้างเรือเขามาเรือมันก็เข้าไม่ได้ก็ช่องมันแค่นี้ ในที่สุดตาคนนี้ก็ฟัดว่าลำบากลำบน ผลวิบากกรรมที่เคยปิดกั้น ไม่ให้คนมีอิสระไม่ให้มีคนทางต่อสู้ ก็เลยส่งผล
อย่างนี้อย่างนี้เทวดาไม่ช่วยชาวบ้านเหรอพระอาจารย์ ชาวบ้านลำบาก
เออ ไอ้ชาวบ้านลำบากก็ต้อง มันก็ต้องถามว่า แล้วเทวดาเนี่ย แล้วชาวบ้านเหล่านี้เขาทำอะไรเอาไว้เขาที่เทวดาจะช่วยอีกมันก็ต้องไปตั้งตั้งเหตุกันอีกแหละ อ่า มันก็มีอยู่วันหนึ่ง เขาจะเล่าให้ฟัง มีพระธุดงค์เนี่ย ท่านมาปรากฏ อยู่ใกล้ๆสถานที่ ตาเสื้อพงเสื้อผ้าตาผ้าตาจีวรจีวรปัดกวาด ในขณะนั้นเนี่ยนะ ก็ พระกำลังไปเดือดร้อนอะไรหรอก แต่บังเอิญว่าพระเห็นว่าสถานที่ตรงนั้นเนินๆนี่นะ เขาบอกว่ามีแหล่งมันเป็นแหล่งที่ ที่เหมาะแก่การภาวนา พระก็เลยอยู่ไป แต่ในขณะที่พระอยู่ไปนี่นะก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้ว่า ธรรมดาญาติโยมที่อยู่ใกล้ จะต้องเห็นบุญก่อนใช่ไหมล่ะ พอวันหนึ่งขึ้นมา พระไปบิณฑบาต ญาติโยมก็ใส่บาตร พอใส่บาตรเสร็จปั๊บโยมเหล่านี้ก็ตามมาหาพระ มานั่งพูดคุยขึ้นมา พระก็พูดเรื่องศีลเรื่องธรรมเรื่องการสร้างบุญสร้างทาน แต่ปรากฏว่าพอเข้าใจได้ เช้านี้ เดี๋ยวผมจะเตรียมตัวมาสร้างกุฏิให้หลวงพ่อครับ ต่อไปหลวงพ่อก็จะได้อยู่แบบ คือ เวลาจำพรรษาก็จะได้ฝนก็จะไม่ตกเปียกครับ เออเออโยมโยม เอาเอาขออนุโมทนาด้วยนะเอาไว้ล่วงหน้า ก็ปรากฏขึ้นมาว่า ลุกขึ้นตอนเช้า โยมก็จะเตรียมมา ในขณะเดียวกันก็ฟาดว่ามันมีเศรษฐีคนหนึ่งพ่อแม่มันตายแม่มันตายขึ้นมา เฮ้ยพวกลูกบ้านทุกคนวันนี้นะอย่าไปไหนมาไหนนะเดี๋ยวข้าจะจ้างมาช่วยดูแลดิเด้อ แม่ข้าตายเว้ย เดี๋ยวข้าจะ จัดงานนี่นะนะ เขาบอกว่าสักเดือนนึงเราจะเลี้ยงพระเลี้ยงเจ้าเต็มที่เลยนะ จัดแขกจัดเรือ ไอ้คำที่รับปากพระเอาไว้ลุกขึ้นตอนเช้าวันหลังอีกมาไม่ได้ไปช่วยบ้านเศรษฐีหมด เศรษฐีก็เลี้ยงเหล้าเลี้ยงเบียร์เลี้ยงเหล้าเลี้ยงข้าวปลาอาหารยิงไปอิ่มน้ำสำราญ ปรากฏขึ้นมาว่าพระก็นั่งเอ๊ะนั่งมองว่าเอ๊ะโยมนี่เขาเห็นมานี่ เออไม่มาจากสิบคนน่าจะส่งข่าวจากคนหนึ่งพระจะได้ไม่ต้องไปรอ จนมีอยู่วันหนึ่งไอ้คนนั้นมันดักหนูมันมาดักหนู มันมาดักหนูหาดักนกหนูหาดักนกคุม มันก็มากราบพระ กราบพระขึ้นมาเลยไปถามว่า ท่านอาจารย์ท่านอาจารย์มาอยู่นี่นานหรือยัง โอ้ยอาตมาเพิ่งมาอยู่ในสองวันนี่แหละนี่กำลัง กำลัง ทำความสะอาดสถานที่อยู่ จะอยู่นานไหมหรอครับเราเนี่ย ก็ทำนี้ที่พักที่อาศัยที่มุงที่บ้านก็จะอยู่ไปเรื่อยๆเป็นอาจจะเป็นวัดเป็นวาก็ได้ แล้วพระอาจารย์มีลูกศิษย์ติดตามมาบ้างไหมครับโอ้ไม่มีหรอกโยมไม่มีไม่มี เอาอย่างนั้น เดี๋ยวผมรับปากว่าผมจะมาทำขนำให้ ผมจะเกณฑ์ชาวบ้านเข้ามาเล่นบ้านผมอยู่ภาคนี้ภาคทุ่งนานี่แหละ ได้ได้โยมโยมเอาอย่างนี้เลยนะตามนั้น พอจากนั่นไปตกตอนเย็นมันมาเลยมันมาจัดเตรียมกัน ตัด ไม้พงไม้ไผ่มาพร้อมเลยจะมาทำขนำให้พระ ว่าว่าปรากฏขึ้นมาว่ามันทำไม่กี่วันวันสองวันสามวันปั๊บเสร็จเรียบร้อยเป็นขนำเป็นกุฏิให้พระนั่งนอนอยู่หลังหนึ่ง พอไอ้นั่นขึ้นมาปั๊บพระก็เลยกล่าวอนุโมทนาสาธุขอญาติโยมเจริญรุ่งเรืองเด้อ มีเงินมีทอง ความเจ็บอย่าได้ความไข่อย่ามีไปที่ไหนก็ขอให้เป็นเศรษฐีทั้งหมดเลยเด้อ พระก็ให้สิ่งให้พร ฟาดว่าไอ้คนที่มารับปากตอนเช้าน่ะเฮ้ย งานบ้านเศรษฐีนี่ก็เริ่มจะใกล้จะเสร็จแล้วไปพวกเราก็พักผ่อนแค่สองสามวันเด้อ แล้วจะได้ไปจัดการ ทำกุฏิให้พระให้อยู่ซะ นี่มันก็ล่วงเวลามาหลายวันเลย ได้ได้ได้ เสร็จงานปั๊บก็มาพักผ่อนก่อนเพราะว่ามันเหมือนก็มันล่าจากงานของงานของเศรษฐี อ่า พอแต่มีพอแต่มันล่าเสร็จปั๊บก็มาพักผ่อนวันหลังมันพากันมาอ้าวท่านอาจารย์ ใครเป็นคนที่มาสร้างขนำให้อยู่ให้อยู่ครับโอ้ มันมีญาติโยมที่เข้ามาหานกขุนนะมาหาไอ้พวก กระแตกระต่ายในแถวนี้แหละ โอ้ ผมนี่กระป่าแต่ผมไม่ได้ทำเลยแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกท่านอาจารย์ใครทำก็ได้บุญคือกันนั่นแหละ แค่ผมเจตนาอนุโมทนาสาธุผมก็ได้บุญคือกันนั่นแหละเนาะ ได้ได้โยมได้ได้ได้แต่พระบอกว่ามันไม่เหมือนกัน เออ มันไม่เหมือนกัน แค่ตั้งเจตนานี่ได้บุญมันก็ได้เหมือนกันแต่มันไม่เหมือนกันเพราะมันไม่ได้ครองสมบัติ ผลสุดท้ายปรากฏขึ้นมาว่า ชาติที่ผ่านมาไอ้คนนี้มีพระเป็นกันชนแต่ว่าไอ้กำนันดันไม่ดันไม่ดันไม่เกรงพระ คือหมายความว่า มี มีมีเจ้าอาวาส มีเจ้าอาวาสนี้พึ่งพาอาศัยได้แต่ไม่สามารถให้ทรัพย์ได้ เพราะว่าตนเองไม่ได้สร้างกุฏิถวายพระ เพียงแค่อนุโมทนา ในที่สุดก็เลย ก็เลยบุญไม่สำเร็จประโยชน์ ไอ้คนนั้นก็เลยถามว่าท่านอาจารย์แต่ก่อนแต่กี้เนี่ยเขาไม่เคยพูดแรงกับอาจารย์นะ แต่ว่านี่ทำไมเขาพูดไม่ไหวหน้าเลยโอ้ย โยมเอ้ย คนเราน่ะแต่ก่อนมันแต่ก่อนมันกระโจน แต่ตอนนี้มันรวยแล้วมันก็อาจจะหน้ามือไปหลังมือก็ได้ ก็อย่าไปว่าเขาเลย เออทำยังไงก็ได้อย่างนั้น จากนั้นเป็นต้นมาก็เลยเป็นเหตุว่าชาวบ้านในกลุ่มนี้ ไม่เคยได้สร้างกุฏิ ถวายพระอานิสงส์ไม่มี
ได้บุญไม่เท่ากัน
เออ คือคือได้ชื่นชมไร่นาแต่ว่าพักหนึ่งเป็นของเป็นของไอ้กำนันหมด มันได้เหมือนกันแต่ว่ามันเปลี่ยนเจ้าของเร็วเออมันเปลี่ยนเจ้าของเร็วไปหน่อย ทีนี้เรื่องเหล่านี้มันก็เกิดขึ้นในสังคมอยู่ทั่วๆไปใช่ไหมล่ะ ไม่ใช่ว่าบุญไม่ได้นะกับบุญก็ได้คือการได้ตอนแรก เพียงแต่แค่ว่าตอนหลังๆนี่ไปกู้เงินเขาเขาไปยึดเป็นเรื่องธรรมดา คิดมากทำไม เพราะว่ากุฏิไม่ได้สร้าง คือถ้าเล่าวิบากกรรมไปแล้วมันก็มีเหตุผลใช่ไหมล่ะ ไอ้ไม่สร้างกุฏิแล้วแถมยังใจพระช่วยมันก็มันก็โง่ในที่แล้วใช่ไหมล่ะก็แสดงว่าบุญมันโง่ แต่นี่บุญมันก็ไม่ได้โง่ใช่ไหมล่ะ มันให้พึ่งพาอาศัยตอนแรก แต่ไอ้ชาวบ้านกลุ่มนี้มันไม่ดีเองดันไป ดันไปกู้ <laughs> ดันเอาที่ไปจำนำให้เขา เออเขาจะโกงมันก็เป็นเรื่องปกติ